สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ในช่องฮิตซัตเตอร์ ผมจะบอกใหม่ วันนี้เราอยู่ในช่องฮิสเตอร์นะครับ นั่นแหละครับฮิสเตอร์ผมจะเล่นเกมนี้ นี่ครับแบบโบด้วย ผมคิดว่าเล่นด่านนี้ก่อนนะ ไปเข้าเกม ไปต่อครับ นี่ ผมจะเสก เอิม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  เอิม มันเอาเป็นสปาร์ตันไม่ใช่สปาร์ตันหรือใช่ไม่รู้แหละผมจำชื่อไม่ได้มันเล่นนานแล้ว โอ้ยชิต มันจะเป็นตัวนี้จัดการมันโอ้ยเจ็บ ป้องเข้าไป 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 เออ โอ้รักดาบ โอ้โห โอ้โห ต้องเฝ้าดีๆโอ้โหส่งมาอีกแล้ว เหมือนมันจะโหดมากเลยมากนะครับเนี่ยโอ้โหเอาหัวกระแทกมา กันไว้ก่อน ย้ายเอาพีบเอาฟืบ ฟืบ นี่แน่ นี่แน่โดนจัดการไปซะ ต้องไปดูพวกมันก่อน วิวจุก จุกชืบ จุก เออเจ็บเจ็บเจ็บ โอ้ผมไม่ไหวแล้วขอกลับป้อมก่อน
Archidons, fire!
ตายให้ตายไปเลย ปึ๊บ ปัง เอาแบบเบิ่มเบิ่มได้ไหม มาส่งมาแบบเบิ่มเบิ่มอ่ะ ป้อง ป้อง โอ้โหไม่โดน นี่แหละ ตาย ชึบชึบ โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ จาเฟ่เฟ่จาเฟ่เฟ่ เถอะ ไม่ไหวแล้วผมก็ขอเรียกกำลังเสริมมาก่อนนะ
For Inamorta.
เดี๋ยวมีหนึ่ง กับหนึ่งก็หนึ่ง
Attack.
ไปจัดการลูกน้อง ไม่ไหวแล้วขอไปหลบหลังละกัน โทษทีนะครับวันนี้ ฟันผมขี้มูกยืด นี่แน่ตีป้อมตีป้อม โอ้ย shit ในนี้มันจะมีไอ้พวกไอ้ยักษ์อยู่ในนี้ ไอ้ยักษ์สองตัวร้าย ไอ้พวกนี้เรียก ต้องเรียกกำลังเสริมมาอีกแล้ว คิดว่ามียักษ์แล้วจะสู้ได้ นี่ผมเรียกกำลังเสริมมาเยอะๆเลย มา อุ้ยดู ไอ้รูปปั้นอันเนี้ย เสร็จผมแน่ ตาย ไปรูปปั้นให้ยักษ์ออกมายักษ์ตัวน้อยๆเล็กๆ ฮ่า ภูเขาไฟพุ่ง ดูเหมือนพี่ยักษ์กำลังจะมาช้า พี่ยักษ์ไปเร็วไปกระทืบเท้าเขา เหมือนมันจะช้ามากเลยนะครับ ดู ดูคุณยักษ์ ผมต้องรีบไปแล้ว ไม่นะ เอาเขาตาย
I will end this for the Order Empire.
กัน กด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 
This
เออป้อง เย้ชนะแล้ว ว้าวเย้ ตีข้าวโคตรง่ายอ่ะ มีอันนี้ที่อัปเกรด10ไปต่อครับ ไม่พอ เอามาเฝ้าก่อน ฮะ เสร็จแล้ว1 คิว แป๊บนึงนะครับเดี๋ยวผมขอไปเคลียร์กับบูแป๊บ เสร็จแล้วครับ โอ้โห
Stay behind me.
ทำไมมันไม่พอแล้ว ถ้าขุดเหมือน ระดับโลก เอ้ย มากันให้ลืม
Attack.
เดี๋ยวเอาเลย
Defend.
โอ้โห อยากมาห้าวเอง อยากจะเอาอีกเหรอ โอ้โห อยาก มาก็ไม่บอก นี่ ดูเหมือน เขากลัวผมนะ <laughs> ไป เลย อ่ะ หมดแล้ว ไอ้ตูดมา พอมดตีตูด มากันให้ลืม สงสัยผมต้องเสก หนีมาแล้ว ให้พวกมันรู้ก่อนว่าเราเทพ ให้เขาเชื่อใจเราก่อน ว่าเราฮะมันส่งมาแค่นี้ แล้วเราก็จะส่ง ซอมบี้ปล่อยพิษไป แล้วผมก็จะ ส่งทีมผมไปเลย แล้วฮิวฮิว เอื้อตาย มันจกกระเป๋าเอา พิษออกมา เอาพิษ มาให้มันกินนิดนึง โอ้ปลาพิษตอนตายโคตรเท่อะ โอ้ตาย มาเอาละ
Attack.
มา มา กินก็หวานเจี๊ยบสิครับ โอ้โหเรียกกำลังเสริมมาเลยเหรอ กำลังเสริมของผมคือ พอดีกว่า ผมติดคอ ว้าว มานักธนู เหมือนจะเป็น หน่วยยิงไกล แล้วเมื่อกี้เหมือนจะตายกันไปเยอะแล้วนะครับต้องเอาชีวิตให้เขาหน่อย โอ้โห ต้องถือยักษ์มาแล้วงานนี้ต้องกลับไปก่อน ไปกลับไปก่อน นี่ ผมว่าพวกเขากลับไปกันดีกว่า โอ้โห เอาไหม ตัวอะไรอ่ะ คิดว่าเป็นแม่มดพ่อมดที่กันหิวหิวหิว ไม่ใช่ไอ้เวทมนต์ละ มันถึงลูกมดที่มันกัดอ่ะพ่อมดที่มันกัดอ่ะแม่มดที่มันกัด อุ้ยอ่ะ โอ้ผมที่มูเกินไปหน่อย สำหรับวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะเอาพี่พาไปหนึ่งทีโป้ง